6 สาวน้อยคนดังที่สวยที่สุดในโลก จะน่ารักแค่ไหนไปดูกัน จอร์ดีนเรโน แทบไม่เชื่อสายตากันเลยทีเดียว กับสาวน้อยจากสหรัฐอเมริกา ผู้มีตาสีฟ้าเป็นประกาย จนชนะหัวใจจากผู้คนทั่วทุกแห่ง แม่ของเธอรู้ว่ามีบางอย่างพิเศษเกี่ยวกับจอร์ดีน เธอได้เซ็นสัญญาเป็นนางแบบให้กับบริษัท Mushkin Star Management ทำให้จอร์ดีนเป็นหนึ่งในนางแบบเด็กตัวท็อประดับโลกในทันที และด้วยความสวยระดับเนี้ยก็ทำเอานางแบบผู้ใหญ่หลายๆคน อิจฉากันเป็นแถบเลยทีเดียว ชาเลียเบิร์ก หนูน้อยชาวอเมริกันสุดน่ารักคนเนี้ย เธอมีตาสีเขียวที่สวยที่สุดในโลก แถมสว่างเป็นประกายอย่างกับหลุดออกมาจากหนังเรื่องลาพันเซลเลยทีเดียว แม้เธอจะเพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นาน แต่หน้าตาอันงดงามของทาเลีย ประกอบกับดวงตาแสนสวยของเธอ ทำให้เธอมีโอกาสเป็นนางแบบให้กับแบรนด์อย่างโปโลราฟลอเรน ออสการ์เดลาเรนตา และอีกมากมายอีกด้วย สวยมากๆเลย แอนนาพาวากา เด็กหญิงจากเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กคนนี้ฉายแววความงามตั้งแต่อายุเพียง 3 ขวบ และทุกคนก็รู้ได้ในทันทีว่าในตอนนั้นมีบางอย่างพิเศษในตัวเธอ ซึ่งปัจจุบันแอนนาเป็นนางแบบที่ประสบความสำเร็จที่ทำงานให้กับ B Talent Scout Agency ที่ตั้งอยู่ในเมืองมิลานประเทศอิตาลี รวมถึงได้ถ่ายโฆษณาต่างๆอีกมากมาย ถึงแม้ว่าเธอจะมีชื่อเสียง แต่แม่ของเธอก็พยายามหาเวลาให้เธอได้เล่นเหมือนเด็กปกติด้วย ซึ่งช่วยสร้างสมดุลให้กับงานถ่ายแบบอันยุ่งเหยิงของเธอได้อย่างดีอีกด้วย ลอเรนเลา ย้ายมาฝั่งเอเชียกันบ้าง กับเด็กหญิงแสนสวยจากเกาหลีใต้ เธอมีแม่เป็นคนเกาหลี และพ่อเป็นคนแคนาดา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมลอเรนจึงมีใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้ เธอเริ่มเข้าวงการนางแบบตั้งแต่ยังเล็ก แถมยังมีส่วนร่วมในรายการเรียลิตี้ชื่อดังของเกาหลีอย่าง Hello Baby อีกด้วย ซึ่งพ่อของลอเรนเชื่อว่าวันหนึ่งลอเรนจะโตไปเป็นดาราดังแห่งวงการเคป๊อปในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน ฝาแฝดตระกูลเคลเมนส์ ลีอาโรส และเอวาแมรี่เคลเมนส์ คือฝาแฝดจากสหรัฐอเมริกา ผู้ที่ทำให้วงการนางแบบสั่นสะเทือนตั้งแต่ปี 2017 พวกเธอจะมี damage ที่รุนแรงมากเมื่ออยู่ด้วยกัน และได้เซ็นสัญญาจนมีงานถ่ายแบบมากกว่า 6 งานใน 1 สัปดาห์ทีเดียว ถึงแม้จะเป็นจำนวนงานที่เยอะมากสำหรับเด็กทั้งสองคน แต่แม่ของพวกเธอยืนยันว่าเด็กๆรักงานนี้ และสนุกทุกครั้งที่ออกไปถ่ายแบบอีกด้วย อนาตาเซีย คันยาเซวา นางฟ้าตัวน้อยจากเมืองมอสโกคนนี้ถูกชาวเน็ตตั้งชื่อให้เธอว่าเป็นเด็กหญิงที่สวยที่สุดในโลก เธอมีดวงตาสีฟ้าที่สวยที่สุด และผมยาวตรงสีน้ำตาลทำให้เธอดูเหมือนตุ๊กตาอย่างไงอย่างนั้น ผู้คนเริ่มสนใจอนาตาเซียตั้งแต่เธออายุเพียง 4 ขวบ เธอได้เป็นนางแบบในปี 2015 และอนาตาเซียก็กลายเป็นเซเลบในโลกออนไลน์แทบจะในทันที แสดงให้เห็นว่าผู้คนต่างหลงใหลในความงามของเด็กคนนี้มากจริงๆ นี่มันนางฟ้าชัดๆเลย ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ